บ้านเดี่ยวและบ้านแฝดโครงการใหม่ที่มาพร้อมห้องนอนชั้นล่าง รองรับการอยู่อาศัยในทุกแบบบ้าน พร้อมพื้นที่ส่วนกลางครบฟังก์ชันบนทำเลโซนราชพฤกษ์พระราม 5 เชื่อมต่อสะดวกทุกการเดินทางในราคาเริ่มต้น 6 ล้านบาทค่ะ วันนี้กิฟและโฮมน่าอยู่พาทุกคนมากันที่โครงการธนาฮาบิแทตกรูฟพระราม 5 นครอินทร์จากบริษัทธนาสิริกรุ๊ปจำกัดมหาชนค่ะสำหรับที่ตั้งของตัวโครงการนี้จะอยู่ในโซนบางสีทองนะคะบนถนนบางกรวยไซน้อย เข้ามาจากถนนนครอินทร์ประมาณ 1.1 กิโลเมตร ซึ่งตัวโครงการเนี่ยสามารถวิ่งเชื่อมต่อไปยังถนนกาญจนาภิเษกถนนราชพฤกษ์ได้นะคะทำให้การเดินทางไปยังโซนของปิ่นเกล้าสาทรสีลมเนี่ยสะดวกหมดเลยค่ะนอกจากนั้นยังมีทางเลือกในการเดินทางอย่างทางด่วนประจิมรัฐยา ด่านบางบำรุเนี่ยจะอยู่ไม่ไกลจากโครงการนะคะแค่ประมาณ 3.9 กิโลเมตรเท่านั้น และมีตัวเลือกอื่นๆในการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าสายสีม่วง สถานีแยกติวานนท์ห่างจากโครงการประมาณ 5.7 กิโลเมตร และรถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อนสถานีบางบำรุห่างจากโครงการแค่ 3.8 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะและเรายังสามารถเลือกการโดยสารทางเรือได้ด้วยนะคะโดยตัวโครงการจะอยู่ใกล้กับท่าเรือสะพานพระราม 5 และท่าน้ำนนทบุรีซึ่งเส้นทางนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะหลีกเลี่ยงรถติดนะคะไปยังโซนของวังหลังศิริราช สาทรหรือว่าสะพานตากสินได้ง่ายๆเลยค่ะส่วนความอุดมสมบูรณ์ใกล้ๆโครงการนะคะจะมีโลตัสนครอินทร์ค่ะหรือถ้าใครอยากจะเดินห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆสามารถไปทางฝั่งของราชพฤกษ์ได้โซนนั้นจะมีทั้งเซ็นทรัลเวสต์วิลล์เดอะวอล์คราชพฤกษ์โฮมโปรราชพฤกษ์นะคะหรือจะไปทางฝั่งบางใหญ่ก็จะมีเซ็นทรัลเวสเกตอีเกียบางใหญ่ค่ะรวมไปถึงโรงเรียนและโรงพยาบาลที่ใกล้โครงการในละแวกประมาณ 3-5 กิโลเมตรก็มีอีกหลายแห่งเลยค่ะและรูปแบบของตัวโครงการนี้นะคะเป็นโครงการบ้านแฝดและบ้านเดี่ยว 2 ชั้น ออกแบบมาในสไตล์ modern tropical ทั้งโครงการจะมี 123 ยูนิตเท่านั้นเองค่ะ พัฒนาอยู่บนที่ดินประมาณ 23 ไร่นะคะ ซึ่งที่โครงการนี้จะมีบ้านให้เลือกทั้งหมด 8 แบบด้วยกัน พื้นที่ใช้สอยตั้งแต่ 151 ตารางเมตร ถึง 233 ตารางเมตร บนที่ดินบ้านเริ่มต้น 35-50 ตารางวา ฟังก์ชันบ้านอยู่ที่ 4 ห้องนอน 3-4 ห้องน้ำ จอดรถได้ทั้งหมด 2-3 คันค่ะ และราคาเริ่มต้นของที่นี่จะอยู่ที่ 6,90,000 บาทค่ะสำหรับบรรยากาศภายในโครงการจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปดูด้านในโครงการฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานโฮมน่าอยู่ค่ะ การดีไซน์ของตัว main gate และบริเวณอาคารคลับเฮาส์จะใช้เป็นสไตล์ modern tropical นะคะ โดยจะเน้นเป็นใช้ระแนงและโทนสีน้ำตาลที่ให้ความรู้สึกถึงธรรมชาติค่ะ การรักษาความปลอดภัยบริเวณ main gate จะใช้เป็นรั้วกั้นไม้กระดกนะคะ ซึ่งลูกบ้านเนี่ยสามารถที่จะขับผ่านเข้าออกตัวโครงการได้เลย โดยใช้เป็นตัวคีย์การ์ดระบบ Easy Pass นะคะส่วน Visitor จะต้องแลกบัตรก่อนเข้าโครงการ นอกจากนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่รปภ.และกล้อง CCTV ติดตั้งไว้ให้บริเวณด้านหน้าโครงการและภายในโครงการรวมทั้งหมด 28 จุดด้วยกันค่ะ พอเราผ่านตัว main gate เข้ามานะคะ ก็จะเจอกับพื้นที่ส่วนกลางของตัวโครงการเลยค่ะ โดยจะแบ่งออกเป็นโซนที่เป็นพื้นที่สวนขนาดประมาณ 289 ตารางวา ภายในสวนจะมีสวนที่เป็น walkway นะคะ ให้เราเดินเล่นพักผ่อนกันได้ มีส่วนที่เป็นสนามเด็กเล่นก็คือที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ตัวพื้นจะปูเป็นพื้นยางกันกระแทกมาให้แล้วเรียบร้อยพร้อมเครื่องเล่นต่างๆ มีส่วนที่เป็นมุมนั่งเล่นพักผ่อนและส่วนที่เป็น pavilion นะคะ ก็สามารถมานั่งเล่นกันได้ค่ะ ส่วนกลางหลักอีกจุดหนึ่งคือตัวอาคารคลับเฮาส์ค่ะ ที่นี่ดีไซน์ออกมาเป็นตัวอาคาร 2 ชั้นนะคะ และทางเข้าออกของตัวอาคารเนี่ยเขาจะมีการเพิ่มเป็นทางลาดมาให้ด้วย เพื่อให้ผู้สูงอายุหรือว่ารถเข็นเด็กสามารถขึ้นมาใช้งานได้ง่ายค่ะสำหรับฟังก์ชันในพื้นที่ส่วนกลางอาคารคลับเฮาส์เขาจะแบ่งออกเป็นโซนที่เป็น outdoor คือสระว่ายน้ำระบบเกลือ ตัวสระจะอยู่ที่ขนาดประมาณ6คูณ13 เมตร มีแยกสระเด็กไว้ให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ซึ่งพื้นที่ของสระน้ำเนี่ยเขาจะดีไซน์ออกมาให้มีความเป็นส่วนตัว โดยจะมีตัวอาคารหลักเนี่ยกันสายตาจากพื้นที่ของถนนด้านนอกไว้นั่นเองค่ะ นอกจากนั้นแล้วพื้นที่ริมสระก็จะมีโซนที่เป็นมุมนั่งเล่นพักผ่อนแบบ semi outdoor มีร่มเงาตลอดทั้งวัน และมีส่วนของห้องน้ำนะคะที่แยกห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิง และห้องน้ำ disable ไว้ให้ใช้งานแล้วเรียบร้อยครบเลยค่ะ สำหรับชั้น 2 ของตัวอาคารคลับเฮาส์นะคะ ขึ้นมาเราจะเจอกับพื้นที่นั่งพักผ่อนขนาดใหญ่เลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ semi outdoor มีการจัดชุดโต๊ะไว้ให้หลาย ๆ ชุดนะคะ จะมานั่งเล่นพักผ่อนพักสายตาก็ได้ หรือว่าใครจะเอากาแฟนะคะมานั่งทานบนนี้ก็ได้เลยค่ะ ส่วนฟังก์ชันโซน indoor จะแบ่งออกเป็น 3 ห้องด้วยกันนะคะ ก็จะมีทั้งห้อง kids room ที่มีการตกแต่งด้วยโทนสีที่มีความสดใสนะคะ ตรงนี้เด็ก ๆ ก็สามารถมานั่งเล่นกันได้ สามารถมองเห็นวิวด้านนอกได้ด้วยนะคะ ก็จะมีความโปร่งสบายตา และสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายที่ชั้น 2 จะมีห้องฟิตเนสไว้ให้ ซึ่งอุปกรณ์ก็ถือว่าจัดมาให้ครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ cardio หรือ weight training และมีห้อง co-working space สำหรับคนที่จะนำแล็ปท็อปมานั่งทำงานตรงนี้ก็สามารถทำได้เลยค่ะ จะมีทั้งส่วนที่สามารถรองรับการใช้งานแบบเดี่ยว หรือว่าจะเป็นการนั่งประชุมเป็นกลุ่มเล็กๆก็ได้ ซึ่งด้านในเนี่ยเขาจะมีการเตรียมเคาน์เตอร์มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับใครที่เอากาแฟขึ้นมานั่งทานชั้นบนเนี่ยก็จะมีตัวซิงค์ล้างจานไว้ให้ใช้งานค่ะ ที่นี่จะมีบ้านให้เลือกทั้งหมด 8 แบบด้วยกันนะคะ แบ่งออกเป็นบ้านเดี่ยว 4 แบบ บนที่ดินบ้านเริ่มต้น 50 ตารางวา เริ่มที่แบบบ้านราชาวดี A ขนาด 223 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 3 ที่จอดรถ แบบบ้านราชาวดี B ขนาด 191 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ แบบบ้านราชาวดี B+ ขนาด 200 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ แบบบ้านราชาวดี C ขนาด 185 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ และบ้านแฝดที่ดินบ้านเริ่มต้นตั้งแต่ 35 ตารางวา ถึง 45 ตารางวา มีทั้งหมด 4 แบบบ้าน คือแบบบ้านกันนิกา A ขนาด 154 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ แบบบ้านกันนิกา B ขนาด 157 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ แบบบ้านกันนิกา C ขนาด 170 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ และแบบบ้านกันนิกา D ขนาด 151 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ และ 2 ที่จอดรถค่ะ บ้านตัวอย่างที่เราจะพาชมกันวันนี้นะคะ เป็นบ้านไซส์ใหญ่สุดของตัวโครงการเลยค่ะ กับบ้านเดี่ยวราชาวดีเอขนาด 233 ตารางเมตรนะคะ ซึ่งการดีไซน์ตัวบ้านของที่โครงการนี้จะมาในสไตล์ modern tropical หน้าบ้านมาตรฐานมีการติดตั้งเป็นรั้วเหล็กรางเลื่อนสีดำมาให้ พร้อมแยกทางเข้าคนเดินอีกหนึ่งช่องทางนะคะ นอกจากนั้นก็จะมีอุปกรณ์ติดตั้งมาให้หน้าบ้าน ไม่ว่าจะเป็นกล่องจดหมาย เลขที่บ้านกริ่งหน้าบ้าน ช่องทิ้งขยะ และช่องเก็บขยะบริเวณรั้วบ้านก็มีติดตั้งไว้ให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ส่วนการก่อสร้างของโครงการนี้นะคะ ที่บ้านจะใช้เป็นระบบ conventional ก่ออิฐมวลเบาเพื่อรองรับการต่อเติมได้ในอนาคตค่ะ เข้ามาภายในตัวบ้านนะคะสำหรับฟังก์ชันส่วนแรกจะเป็นที่จอดรถค่ะ หลังนี้รองรับได้ทั้งหมด 3 คันด้วยกันนะคะ เป็นที่จอดรถในร่มทั้งหมดเลย ส่วนโครงสร้างที่จอดรถเขาจะลงเป็นเสาเข็มปูพรมลึก 3 เมตรมาให้ค่ะ ในบ้านมาตรฐานตรงนี้เขาจะเทเป็นพื้นคอนกรีตขัดเรียบนะคะ ซึ่งบริเวณที่จอดรถเองเนี่ยเขาจะมีการเตรียมฟังก์ชันของห้องเก็บของขนาดใหญ่มาให้ค่ะคุณผู้ชม ตรงนี้เราสามารถใช้เก็บพวกอุปกรณ์ทำสวน อุปกรณ์ล้างรถซ่อมรถต่างๆได้เลยนะคะ มีพื้นที่ค่อนข้างกว้างแล้วก็จะมีการเตรียมจุดรองรับ EV Charger มาให้ด้วยนะคะ ตรงนี้สำหรับใครที่ใช้รถไฟฟ้าก็สามารถเอาพวกตัว wall box ต่างๆ มาติดตั้งได้เลย และจะมีประตูทางเข้ารองจากที่จอดรถด้วย ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปนะคะ ก็จะไปใกล้ในส่วนของห้องนอนผู้สูงอายุค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่ลงจากรถนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าห้องได้ง่ายมากขึ้นค่ะ เชื่อมต่อมาที่ทางเข้าหลักของตัวบ้านนะคะ ตัวนี้เขาจะดีไซน์ออกมาเป็นเฉลียงค่อนข้างกว้างค่ะคุณผู้ชมมีชายคาคลุมเรียบร้อย บริเวณด้านหน้าเราก็สามารถวางเป็นชั้นวางรองเท้าได้นะคะ ส่วนประตูทางเข้าหลักของตัวบ้านเนี่ยจะใช้เป็นบานสไลด์ขนาดใหญ่กระจกเขียวตัดแสง มีเพิ่มเป็นตัวบานฟิกมาให้ด้วย เพื่อที่จะรับแสงเข้าไปในตัวบ้านได้มากขึ้น ด้านในตัวบ้านจะเป็นยังไงเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ เข้ามาภายในตัวบ้านนะคะสำหรับพื้นที่โซนแรกเราอยู่ในโซนของ living area ค่ะ ซึ่งห้องนี้เขาจะดีไซน์ออกมาเป็นโถงแบบ open plan นะคะ เชื่อมห้องนั่งเล่นและห้องทานอาหารเข้าไว้ด้วยกัน ความสูงฝ้ามาตรฐานจะอยู่ที่ประมาณ 2.7 เมตรทั้ง 2 ชั้นเลย ส่วนพื้นที่ชั้น 1 จะปูด้วยกระเบื้องแกรนิโตสีครีมขนาดมาตรฐานค่ะ การจัดฟังก์ชันในห้องนะคะ ตรงนี้เราสามารถวางโซฟาขนาด 5-6 ที่นั่งได้เลยค่ะ แล้วก็จะเห็นว่ามีระยะให้เราวางเป็นชุดโต๊ะรับแขกกว้างๆตรงนี้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งเราเลยสามารถติดตั้งทีวีขนาดใหญ่ได้เลยค่ะ เพราะว่ามีระยะดูทีวีที่ค่อนข้างกว้างนะคะ เชื่อมต่อมาที่ส่วนของห้องทานอาหารค่ะ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่เชื่อมโยงต่อเนื่องกันมาเลยนะคะ เราสามารถวางโต๊ะขนาดประมาณ 6-8 ที่นั่งได้เลยค่ะคุณผู้ชมตรงนี้เป็นห้องทานอาหารขนาดใหญ่ และที่สำคัญเขาจะมีตัวหน้าต่างบานใหญ่ด้วย ที่ช่วยรับแสงธรรมชาติเข้ามาให้ตัวบ้านโดยรวมเนี่ยดูโปร่งมากขึ้น และช่วยระบายกลิ่นอาหารบริเวณห้องทานอาหารได้ด้วยค่ะ ติดกับส่วนห้องทานอาหารนะคะ ก็จะเป็นส่วนของห้องครัวไทยเลยค่ะ จะมีการกั้นแยกไว้ให้อย่างเป็นสัดส่วน ในบ้านมาตรฐานห้องนี้จะเป็นห้องโล่งที่มีการเดินงานระบบไว้ให้แล้วเรียบร้อย เราก็สามารถติดตั้งตัวเคาน์เตอร์ครัวตามแบบที่เราชอบได้เลยค่ะ จะมีพื้นที่การทำครัวค่อนข้างกำลังดีเลยนะคะ ส่วนการระบายอากาศภายในห้องครัวเนี่ยเขาจะมีติดตั้งเป็นหน้าต่างบานสไลด์ขนาดใหญ่มาให้ ตัวนี้เราก็สามารถเปิดระบายอากาศได้ หรือถ้าวันไหนที่ทำอาหารกลิ่นแรงมากๆนะคะ ก็สามารถเปิดประตูทางฝั่งข้างบ้านออกไปได้ค่ะ ตรงนี้ก็จะสามารถเชื่อมต่อกับพื้นที่ของลานซักล้างด้านหลังได้ ซึ่งตัวลานซักล้างเขาจะใช้เป็นโครงสร้างคานยื่นแคนทิลีฟออกไป แล้วก็ปูเป็นพื้นซีเมนต์ไว้ให้นะคะ ก็สามารถรองรับงานซักล้างแบบหนักๆได้เลยค่ะ และฟังก์ชันพิเศษของตัวห้องครัวที่เขาดีไซน์มาให้ คือจะมีการเจาะเป็นช่องหน้าต่างตรงนี้นะคะ เชื่อมกับห้องทานอาหาร เพราะฉะนั้นด้านหน้าตรงนี้เราสามารถที่จะทำเป็นตัวเคาน์เตอร์ ไว้เป็นจุดเสิร์ฟอาหารจากห้องครัวได้เลยค่ะ มาที่ฝั่งของตัวบ้านค่ะคุณผู้ชมพื้นที่บริเวณนี้เขาจะดีไซน์ออกมาเป็นโถงกว้างๆเลยนะคะ แล้วก็จะเชื่อมโยงไปยังฟังก์ชันต่างๆ โซนแรกจะเป็นห้องเก็บของที่ใช้บริเวณพื้นที่ใต้บันไดนะคะ เป็นห้องเก็บของด้านในกว้างๆเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ติดตัวประตูบานสูงแบบนี้ทำให้เราสามารถเดินเข้าออกเก็บของได้ง่ายค่ะ แล้วก็จะมีติดไฟไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ขยับเข้ามาค่ะพื้นที่โถงกว้างๆตรงนี้นะคะเขาจะมีการเตรียมพื้นที่ไว้ให้ด้วย ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถทำเป็นมุมสำหรับเก็บกุญแจต่างๆได้ หรือว่าถ้าใครมีรองเท้าหลายๆคู่นะคะ มุมนี้ก็สามารถทำเป็นตู้เก็บรองเท้าขนาดใหญ่ได้เลยค่ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเป็นห้องน้ำนะคะ ซึ่งตัวนี้จะใช้เป็นทั้งห้องน้ำรับรองสำหรับคนที่ชั้น1แล้วก็สามารถที่จะใช้เป็นห้องน้ำหลักของตัวห้องอเนกประสงค์หรือว่าห้องนอนผู้สูงอายุได้ด้วย เพราะว่าด้านในจะมีการแบ่งฟังก์ชันแยกเป็นพื้นที่โซนแห้งและพื้นที่โซนอาบน้ำไว้ให้แล้วเรียบร้อย สุขภัณฑ์หลักๆจะใช้เป็นของยี่ห้อคอตโต้นะคะ ซึ่งจะมีติดตั้งมาให้ครบเลยไม่ว่าจะเป็นตัวอ่างล้างมือ กระจกเงาโถสุขภัณฑ์แบบ Dual Flush นะคะ แล้วก็จะมีตัวสายชำระฝักบัวแบบ Pan Shower แล้วก็เดินระบบรองรับเครื่องทำน้ำอุ่นมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ส่วนฉากกั้นอาบน้ำหรือว่าตัว Shower Screen เนี่ยเราสามารถติดตั้งเพิ่มเองได้นะคะ ถ้าต้องการความเป็นสัดส่วนมากขึ้นค่ะ เข้ามาดูในห้องอเนกประสงค์ค่ะ ซึ่งห้องนี้เนี่ยค่ะเหมาะจะเป็นห้องนอนผู้สูงอายุเลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเขาอยู่ชั้นล่าง อยู่ใกล้ห้องน้ำทำให้ผู้สูงอายุสามารถเดินเข้าออกใช้งานได้ง่าย โดยไม่ต้องขึ้นบันไดนั่นเองนะคะ ซึ่งขนาดภายในห้องถือว่ากว้างขวางเลยทีเดียวอยู่ได้สบายๆค่ะคุณผู้ชม สามารถจัดวางเตียงขนาด Queen Size หรือ King Size ก็ได้นะคะ และมีพื้นที่ให้เราวางเป็นชั้นวางทีวีปลายเตียง ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ และโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ และที่สำคัญคือตัวห้องเขาจะมีหน้าต่างขนาดใหญ่นะคะ ทั้งสองฝั่งเลยทำให้ตัวห้องระบายอากาศได้ดี แล้วก็สามารถรับแสงธรรมชาติเข้ามาได้เยอะด้วยค่ะ ตัวบันไดจะใช้เป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กนะคะ ส่วนลูกนอนใช้เป็นไม้ประสานค่ะสำหรับชานพักบันไดที่นี่ดีไซน์ออกมาเป็นสี่เหลี่ยมแบบเต็มขั้นเลยทำให้เราเดินขึ้นลงได้อย่างปลอดภัย และบริเวณโถงบันไดนะคะดีไซน์เป็นโถงสูงติดตั้งช่องแสงขนาดใหญ่มาให้ ที่สามารถเปิดระบายอากาศได้ แล้วก็รับแสงธรรมชาติเข้ามาช่วยให้เราประหยัดไฟในช่วงเวลากลางวันอีกด้วยนะคะ ขึ้นมาที่ชั้น2เนี่ยตัวพื้นเขาจะเปลี่ยนเป็นพื้น SPC ลายไม้ ให้ความรู้สึกที่ cozy อบอุ่นน่าพักผ่อนมากยิ่งขึ้น และบริเวณแรกที่เราขึ้นมาแล้วเจอเลยคือพื้นที่โถงบนชั้น2ค่ะ ซึ่งตัวนี้เขาจะดีไซน์ space ออกมาให้มีพื้นที่ค่อนข้างกว้าง ให้มีความยืดหยุ่นเราสามารถวางเป็นตู้เก็บของเล็กๆได้นะคะบริเวณโถงด้านนอก ส่วนฟังก์ชันอื่นๆที่ชั้น 2 เขาจะแบ่งออกเป็น 3 ห้องนอน และทุกห้องจะมาพร้อมห้องน้ำในตัวค่ะ เราเข้ามาดูห้องแรกค่ะคุณผู้ชมเป็นห้อง Master Bedroom หรือห้องนอนใหญ่นั่นเองนะคะ ตัวห้องเนี่ยจะมีพื้นที่กว้างขวางเลยทีเดียว และมีการดีไซน์ให้ห้องมีความโปร่งโล่งด้วยช่องแสงขนาดใหญ่ทางฝั่งหน้าบ้าน คือจะมีความสูงแบบ full height เลยนะคะทำให้ตัวห้องได้รับแสงธรรมชาติเข้ามาเยอะมากๆค่ะ การจัดฟังก์ชันภายในห้องนะคะ เราสามารถวางเตียงขนาด king size ได้เลย พร้อมโต๊ะหัวเตียงทั้ง2ฝั่ง ส่วนพื้นที่บริเวณปลายเตียงเนี่ยเราสามารถทำเป็นมุมนั่งเล่นพักผ่อนแบบส่วนตัวได้นะคะ และที่สำคัญคือตัวห้องเนี่ยเขาจะมีระยะตรงนี้นะคะให้เราทำเป็น walk-in closet ขนาดใหญ่ได้เลย ซึ่งใครอยากจะกั้นเป็นสัดส่วนก็สามารถทำได้นะคะ หรือว่าจะเปิดโล่งไว้แบบนี้ เตรียมพื้นที่บางส่วนให้เป็นโต๊ะทำงานแบบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่ดีเช่นกันค่ะ สำหรับห้องน้ำในตัวของ Master Bedroom นะคะ ใส่ฟังก์ชันมาให้ครบมากๆ แล้วก็มีความพิเศษด้วย อย่างตัวอ่างล้างมือจะให้มาเป็นอ่างแบบ 2 ชุดแบบนี้นะคะ คือจะเป็นแบบ His and Her สามารถใช้งานพร้อมกัน 2 คนได้เลย กระจกเงานะคะ ก็จะเป็นบานใหญ่ไซส์พิเศษเลย โถสุขภัณฑ์นะคะ จะมีดีไซน์ที่โมเดิร์นมากขึ้น และโซนห้องอาบน้ำจะมีทั้งโซนที่เป็น shower และโซนที่เป็นตัวอ่างอาบน้ำแบบฝังแบบนี้นะคะ ก็สามารถลงไปนอนแช่ได้เลย และที่สำคัญคือตัวห้องน้ำเนี่ยเขาจะมาพร้อมกับระเบียงด้านในตัวด้วย ตรงนี้เราก็สามารถที่จะจัดสวนบริเวณระเบียงได้นะคะ เพื่อเพิ่มความร่มรื่นให้กับตัวห้องนั่นเอง ส่วนใครที่กังวลในเรื่องของความเป็นส่วนตัวนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าหน้าต่างที่เขาจัดมาให้ เขาจะใช้เป็นตัวกระจกฝ้าทั้งหมดค่ะ ไม่ต้องกังวลว่าคนด้านนอกเนี่ยจะมองเข้ามาเห็นเราด้านในเลยค่ะ สำหรับตัวห้องนอนรองอีก 2 ห้องนะคะ จะบอกว่ามีพื้นที่ขนาดใหญ่ทั้งคู่เลยค่ะ แบ่งเป็นห้องนอนทางฝั่งหน้าบ้าน แล้วก็ห้องนอนทางฝั่งหลังบ้านนะคะสำหรับตัวห้องนอนทางฝั่งหน้าบ้านเนี่ยเขาจะมีขนาดที่ใหญ่มากค่ะคุณผู้ชม จริงๆแล้วเรียกว่าเป็น Master Bedroom ขนาดย่อมลงมาหน่อยก็เรียกได้เลยนะคะ เพราะว่ามีพื้นที่กว้างขวาง สามารถวางเตียงขนาดประมาณ Queen Size หรือ King Size ได้เลย มีพื้นที่ให้เราทำเป็นมุมพักผ่อนบริเวณปลายเตียงได้ หรือว่าจะทำเป็นมุมโต๊ะทำงานก็ได้ และที่สำคัญเขาจะมีพื้นที่สำหรับ Walk-in Closet ให้ค่อนข้างเป็นสัดส่วนดีเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมห้องน้ำในตัว แยกโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้แล้วเรียบร้อยด้วย ส่วนอีกห้องนึงนะคะก็จะมีขนาดที่ใหญ่เหมือนกันค่ะคุณผู้ชมใกล้เคียงกับห้องนี้เลยนะคะ มีทั้งพื้นที่สำหรับวางเตียงขนาด King Size โต๊ะเครื่องแป้ง ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ หรือว่าเป็นมุมโต๊ะทำงานก็ได้นะคะ และทั้งสองห้องจะมาพร้อมห้องน้ำในตัวที่มีการแยกพื้นที่ไว้ให้อย่างเป็นสัดส่วนแล้วด้วยค่ะ สำหรับตัวโครงการธนาฮาบิแทต กรูฟ พระราม 5 นครอินทร์เนี่ยนะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีงบประมาณอยู่ในช่วง 6-9 ล้านบาท มองหาบ้านที่อยู่ในโซนราชพฤกษ์พระราม 5 ค่ะ ซึ่งพื้นที่ในโซนนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งโซนที่อยู่อาศัยที่สามารถเชื่อมต่อเข้าออกตัวเมืองได้สะดวก ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของนนทบุรี หรือการเดินทางเข้าสู่ตัวเมืองในโซนสาทรค่ะ รวมไปถึงมีตัวเลือกในการเดินทางที่หลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใกล้จุดขึ้นลงทางด่วน มีรถไฟฟ้าที่ไม่ไกลจากโครงการ และมีตัวเลือกในการเดินทางโดยการโดยสารทางน้ำอีกด้วยนะคะ นอกจากนั้นยังสามารถหาของกินของใช้ใกล้บ้านได้สะดวกมากๆเลยค่ะ ส่วนรูปแบบของตัวโครงการที่นี่จะมีบ้านให้เลือกทั้งตัวบ้านเดี่ยว แล้วก็บ้านแฝดนะคะ บ้านที่นี่ทุกหลังสามารถรองรับการอยู่อาศัยของผู้สูงอายุได้แน่นอนค่ะ เพราะว่าตั้งแต่บ้านไซส์เริ่มต้นก็จะมีห้องนอนชั้นล่างเตรียมมาให้แล้วเรียบร้อย บวกกับโครงสร้างของตัวบ้านที่นี่จะใช้เป็นระบบ conventional และก่อเป็นอิฐมวลเบา จึงรองรับการปรับปรุงต่อเติมในระยะยาวได้ค่ะ นอกจากนั้นที่นี่ยังมีพื้นที่ส่วนกลางให้ใช้งานครบฟังก์ชันด้วยนะคะคุณผู้ชมมีการดีไซน์ออกมาในสไตล์ modern tropical ที่ให้ความรู้สึกสบายๆ ใช้งานง่ายๆค่ะ มีฟังก์ชันที่สามารถรองรับการใช้งานได้ทุกวัยค่ะ ส่วนราคาเริ่มต้นของที่นี่นะคะจะอยู่ที่ 6,90,000 บาท แบบบ้านที่พาชมในวันนี้คือแบบบ้านราชาวดี A ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 9.8 ล้านบาทค่ะสำหรับค่าส่วนกลางของที่โครงการนี้จะอยู่ที่ 46 บาทต่อตารางวาต่อเดือนนะคะ และสำหรับคนที่สนใจโครงการนี้สามารถเข้ามาชมบ้านตัวอย่างได้ทุกวันตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น หรือถ้าใครที่ต้องการโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลก่อน สามารถโทรไปได้ที่เบอร์ 02 005 8888 และกด 4 ค่ะ และนี่คือทั้งหมดของโครงการธนาฮาบิแทตกรุ๊ปพระราม 5 นครอินทร์ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปรีวิวแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ผมน่าอยู่ Channel ไว้ด้วยนะคะ หรือถ้าใครที่ชอบอ่านรีวิวแบบละเอียดเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ homenayou.com และ Facebook Fanpage home น่าอยู่ .fc กับอีกหนึ่งช่องทางการติดตามสามารถ search ช่อง Home น่าอยู่ได้แล้วในแอปพลิเคชัน TikTok ค่ะสำหรับวันนี้กิฟและทีมงานต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ